Okay, let's go.
พี่ขามาร่วมกับ
สวัสดีค่ะ
เทคโนพลัสค่ะเป็นไงบ้างครับวันนี้
ค่ะ วันนี้เป็นไงบ้างคะ
อ๋อดีมากเลยครับดีมากก็ขอบคุณพี่เอมี่ที่อุตส่าห์มาสร้างความสนุกนะครับก็วันนี้เทนพลัสเปิดตัวสินค้าใหม่
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้มีโอกาสเชิญพี่เอมี่มาร่วมทำ cooking show นะครับแล้วก็เดี๋ยวได้มีโอกาสเดินดูสินค้ากันนะครับเป็นคอลเลกชันใหม่ที่เราไปเปิด design center ที่อิตาลีแล้วก็วันนี้เปิดตัวครั้งแรกในบ้านเรา
มันมีความพิเศษยังไงบ้างครับ
ที่พิเศษก็คือแบรนด์เทคโนพลัสที่ผ่านมาเนี่ยครับเราค่อนข้างจะเน้นเรื่องฟังก์ชันเนาะแต่ว่า โจทย์ที่เราพยายามพัฒนาแบรนด์ถึงขั้นก็คือฟังก์ชันใช้ในครัวไทยได้จริงอย่างได้ไง
อืม
ก็เลยไปเปิดตัว design center เนี้ยก็ สีสีทั้งหลายที่เห็นด้านหลังเนี่ยครับก็เป็นคอลเลคชันแรกที่เปิดตัวมานะครับก็สวยด้วยแล้วก็สามารถใช้ในครัวไทยได้จริง
พี่มี่มันสร้างความสะดวกสบายให้กับเรายังไงบ้าง
ค่ะ ก็จริงๆมี่ก็จะเป็นคนที่ชอบทำอาหารนะคะ แล้วก็คือหลายคนชอบคิดว่าแบบ ถามว่าเครื่องครัวในห้องครัวเนี่ยมันจำเป็นมันสำคัญแค่ไหน ซึ่งมี่ว่ามันสำคัญมากๆ เพราะว่ามันจะเป็นตัวที่ทำให้เราอยากเข้าห้องครัวสำหรับมี่เนาะถ้าดีไซน์มันสวย เราใช้อะแล้วเราก็จะมีความสุขกับการทำอะแบบอยากถ่ายรูปอยากทำนู่นทำนี่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือฟังก์ชันมันต้องสามารถที่จะใช้ได้ อย่างบ้านเราก็จะชอบทำอาหารไทยนี่ก็จะชอบเตาแก๊ส แล้วก็เครื่องดูดเนี่ยมันจะต้อง แรงพอที่สามารถดูดควันออกไปไม่งั้นเดี๋ยว คุณสามีก็จะบ่นถูกไหมคะเราก็ต้องดีไซน์สวยเพื่อเอาใจตัวเรา แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆที่มันมาด้วยเนี่ยมันก็จะต้องใช้ได้ดีแล้วก็ใช้ได้จริง เราก็เลยรู้สึกว่ามันตอบโจทย์หลาย ๆ อย่าง เราเองก็ไม่ได้เป็นคนที่ทำอาหารแบบเก่งมาก แต่ถ้าเรามีเครื่องครัวที่มันดี มันก็จะเป็นตัวช่วยทำให้เราทั้งสนุกกับการทำอาหาร แล้วก็ตัวช่วยทำให้เราทำอาหารได้อร่อยขึ้น
ฝากหน่อยค่ะ
ค่ะก็ใครที่กำลังมองหาเครื่องครัวดีๆกำลังสร้างบ้านหรือกำลังอยากจะ renovate บ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ฝากนะคะสำหรับ Technoplast เพราะว่ามี่รู้สึกว่ามันตอบโจทย์หลาย ๆ อย่าง ถ้าเราเป็นคนที่ชอบทำอาหารอยู่แล้ว แล้วก็หาเครื่องครัวที่ดี ๆ ที่มันตอบโจทย์ได้หลายอย่างได้ทุกแทบจะทุกข้อเลยนะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ Technoplast ค่ะ
เทคโนพลัสเราก็จริงๆหาได้ตามโฮมโปรและวัสดุบุญถาวรคือโมเดิร์นเทรดก็แทบทุกสาขามีของเราหมดนะครับก็ไปลองสัมผัสไปลองใช้จริงกันดู
ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะอินเสิร์ตก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะ